นะ
Kommer hit till Thailand. Jag som är svensk får lära er trafikregler.
ดูผลงาน <laughs> นอนอาบแดด
Bra.
เห็ดผานวล อือหือ โอ้ย ฮอยคนเก็บเห็ดเหลือง <coughs> แต่เขาตัดขามันมึงห้อย ห้อยเขาตัดขามัน เขาตัดขามันไว้เย้ยหน้าเรา เขาเหลือไว้เย้ยหน้าเฮา มันก็บ่แม่นแต่เฮาผู้เดียวเนาะตาดี โอ้ย เขาก็ตาดีคือกัน แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่ แม่นอยู่ตัวนี้ ดอกน้อยๆ คันเฮ็ดอัน คันเฮ็ดอันนี้กินได้แล้วนี่เด้อ โอ้ย ได้หลายคักมื้อนี้หาบพายเซเมียบ้านเลย สามกะตาก็สิอยู่บ่นี่ แต่แม่นนั่นรู้จักกิน แต่แม่นมันกินได้ดอกว่า มึงแหน่ ป๊าด หลายคักหลายแหน่เห็ดอันนี้ พี่ พุ่น แต่ดอกใหญ่ๆงามๆพุ่น เบิ่งสิถ่ายให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่ง ปุ้ย เป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็น ดอกน้อยดอกใหญ่ พุ่นน่ะ พี่น่ะ นั่นแม่นไป พูนอยู่ทางพุ่นอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตะอ่อนซ้อนแท้ มันมีคนมาตัดเบิ่งตัดเหล่นอยู่เด้ เขาเจ้าก็บ่รู้จักคือกันว่าเห็ดอิหยัง น่ะ เบิ่งดอกอ่อนๆน้อยๆ เพี้ย เป็นแพเลย ขึ้นเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นแพเลย พ่อเฮ็ดอยู่ไกลจักรยาน ไม่ เจอเห็ดอยู่ใกล้ๆจักรยาน เราก็จะไปต่อ เดินทางต่อ โอ้ย ขาตั้งจักรยาน พอเฮ็ดดีบ่ เที่ยงตอนนี้ขณะนี้เวลา เที่ยงแล้ว จะหาอยู่แถวนี้มัน แถวนี้มันเคยมี แถวนี้มันเคยมี อ๋อพี่เด้อพี่น้อง พี่เด้ ว่าแม่นอีหลีตัว แถวนี้มันเคยมี <laughs> หลุดตาเขาอีกแล้ว จักดอกแล้วนี่ ดอกเดียวหรือสองดอก พุ่น ได้ขุดขึ้นมามึง <laughs> มึงเจอมึงดอกเห็ด <laughs> ไม่ เห็ดไหม เครื่องหนา ความ งามของดอกเห็ด ไปตั้งครึ่งหน้าเลยดอกเดียว ฝังอยู่เนี่ยว่ามีใครเห็นมัน ใจโซโซโซ ปาดงามงามงาม ลูกสาวไผสมาสวยแท้นอ ปิดลุมไว้กันนะ ไม่เชื่อมัน ให้มันขึ้นอีกปี เอ้าปุ่นเด็กอยู่ทางปุ่นก็มีกันเด็ดดอกนึง โอ้ยเกือบมันบ่เห็น แตกแตก มุน โอ้ย แตกมุน นั่นบ่อยู่ในหันอีกมีอีกดอกหนึ่งตัวนี่ เฮ้ยเฮ้ย แม่นบ่นี่ อ๋อนี่บ่แม่น ไม่ใช่ มันไม่ใช่ ที่นี่มีคนหาบ่แถวนี้ ไม่ใช่ ห้อยคนหาแล้วแต่ว่าเขาบ่แนมบ่เห็น เห็ดเห็ดหนานวล เห็ดหนานวลอีกดอกหนึ่ง แข็งๆอยู่ไหม แข็งๆสวยๆอยู่นี่ โอ้ หนานวล เอานี่ได้ดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็ ดอกนี้ก็สวยอยู่ นี่ก็เอาได้อยู่ สวยๆกรอบๆผู้ใดเก็บเห็ดแล้วเห็ดเห็ดเหี่ย เห็ดเห็ดเหี่ยกะตา <laughs> พี่เด้ ได้ดอก สองดอก ได้ดอก อืม มีอีกไหม ยกมือขึ้นสิเห็ดจ้า ใส่กระตา ใส่ตะกร้าสิ อย่างมามันได้เห็ด มีเสียงคนเข้ามาในป่าเห็ดอีกแล้ว อืม อืม อืมอืมอืม อืม อืม มันเห็ดอีหยังแล้วนี่ ดอกนะ อย่างสวย ได้ยินเสียงคนเข้ามาในป่า มีเสียงคนเข้ามาในป่า อืม เสียงพ่อกับลูกบ่ ย่างไปเบิ่งหนึ่ง เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง จะแม่นเห็ดอีหยังบุ มันจะว่าเห็ดอีหยัง จะเป็นเห็ดเผิ้งเด้เนาะ แต่ว่าสิแม่นเห็ดเผิ้งหยังก็บ่รู้ดอกน้อยเต็มเลย อื้อพู้น ขึ้นเป็นหมู่เป็นกลุ่มเป็นทางงามค่ะ ว้าย สวยงาม เห็ดประเทศสวีเดนพี่นะ มาเป็นพี่ อือ เนี่ยคันดอกอันนี้มันมันสิเป็นจั่งซี้มีคนมาเบิ่งมันเลย คันดอกมัน อือ ผึ้งอิหยังก็บ่รู้ รังผึ้งแบบนี้ ดอกสีนวลนวลอย่างนี้ ต้องเอาไปศึกษาดู เอาไปหาเปิดหนังสืออ่านมึง มันคือเห็ดอิหยัง โดดเดี่ยว เดียวดายในป่าเห็ด <laughs> โดดเดี่ยวเดียวดายในป่าเห็ด Ensam อันนี้บ่แม่น ensam hemma ตัวนี้ ensam i skogen <laughs> สวยมากเขาพากันกลับหมดมันบ่ได้เห็ด คนบ่ได้เห็ดเขาเจ้าก็ เขาก็มามามาแล้วเขาก็ไป เห็นบ่ ยังหามาพ้อเห็ด อืม เห็ดผึ้งเการัด พู้น เสียงขาเพิ่น หมู่เจ้าคิดเบิ่งจักสิกรอบบ่กรอบ หักดังโป๊ะ ความกรอบของเห็ด ความกรอบของดอกเห็ด เห็ดอันนี้สิแม่นเฒ่าแล้วเดะนี่ แม่นบ่ อุ๊ยบ่ทันได้เฒ่าตั่วนี่ โอ๊ยเฒ่าแล้ว แมงกิน แมงกินข้างในมันแล้ว นั่น เงยหน้าขึ้นมาจักรยานบ่เห็น <laughs> เงยหน้าขึ้นมาหาจักรยานบ่เห็น พู้นเห็นเหลี่ยมแมบๆแมบๆอยู่จักรยาน เด้จักรยาน อันนี้ก็มาพ้อเห็ดเหลือง อื้อหือ แต่ดอกน้อยๆมัน แถวนี้สิพ้อแต่ดอกน้อยๆดอกพี่น้อง เพราะว่าคนหาหลาย คนยะ คนย่างเข้ามาฮอด มันก็ใหญ่นำบ่ทัน มันอยู่ อั่น คราวนี้มันอยู่หม้องเป็นแปลนเดินเดิน คนเขาก็เห็น พี่น่ะ ดอกหนึ่งอยู่ใต้ง่าไม้ ใหญ่เติบเดะ ขาบักยาว โอ้ย ดอกน้อยแถวนี้หลายคัก มีแต่ดอกน้อยน้อยมัน เนี่ย ดอกลูกมันพู้น มีแต่ดอกลูกมัน ดอกแม่มันบ่มี มันฮอยคนเฮ็ดมัน เขาพีมันขึ้นมา มันแตก หมุนได้เนี่ย อื้อหือ ขอบคุณนะคะ พี่น้อง ที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่ติดตามรับชม Family Fors in Sweden ค่ะ มื้อนี้ก็สิเมือบ้านแล้ว จั่งใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ ไว้เจอกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้เฮ็ดก็ได้พอ นี่ละพี่น้อง ผลงาน นี่คือ เฮ็ดนี่นะคะ กับจักรยาน โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Hej då hej då.